สวัสดีครับ ผมกบสามมิตร วันนี้ผมจะมาแนะนำข้อควรระวังในการยกดัม มีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ นะครับ ขึ้นรถกัน อันดับแรกนะครับ ขึ้นรถมาเราต้องดึงเบรกมือก่อน เพื่อไม่ให้รถลื่นไถลขั้นตอนต่อไปยกดัมเราต้องเหยียบคลัตช์ให้สุด แล้วเรากด PTO เพื่อให้เฟืองเกียร์กับเฟือง PTO ไม่แตกหักได้ครับ เวลายกดัมนะครับ ไม่ควรเหยียบคันเร่งแรงเกินไป ให้ค่อยๆเร่งเครื่อง เพื่อป้องกันปั๊มน้ำมันเพลาปั่นเสียหายได้ครับ เมื่อยกดัมใกล้ถึงจุดสูงสุด เราต้องปล่อยคันเร่งให้อยู่ในรอบเดินเบา และเวลาเราออกรถต้องให้กระบะลงถึงจุดลงสุด เพื่อป้องกัน safety ไม่ให้กระบะเกิดความเสียหาย หลีกเลี่ยงการใช้ดัมในที่ลาดเอียง หรือตะแคงข้าง เพราะอาจเกิดอันตรายได้ และนี่คือข้อควรระวังในการใช้ดัมหากท่านใดมีข้อสงสัย หรืออยากสอบถามคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ